เมื่อผมถาม เอ ไอ ว่ายาสระผม takane caffeine biotin shampoo ดีไหม
ได้คำตอบมาดังนี้
takane caffeine biotin Anti Hair Loss Shampoo เป็นยาสระผมที่มุ่งเน้นการแก้ปัญหาผมร่วงโดยเฉพาะ โดยมีส่วนผสมหลักคือคาเฟอีนและไบโอติน ซึ่งเป็นส่วนผสมที่ได้รับความสนใจ และมีการศึกษาถึงคุณสมบัติในการช่วยเรื่องผมร่วง หลักการทำงานของส่วนผสมหลัก คาเฟอีน อย่างที่ได้กล่าวไปในคำตอบก่อนหน้า คาเฟอีนมีคุณสมบัติที่เชื่อว่าจะช่วยลดผลกระทบของฮอร์โมน ดี เอช ที ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของผมร่วงแบบพันธุกรรม และยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตบริเวณหนังศีรษะทำให้รากผมได้รับสารอาหารและออกซิเจนได้ดีขึ้น ซึ่งอาจช่วยยืดอายุของเส้นผมให้อยู่ในระยะเจริญเติบโตได้นานขึ้น ไบโอติน หรือวิตามิน บี เจ็ด ไบโอตินเป็นวิตามินที่สำคัญต่อสุขภาพของเส้นผม ผิวหนัง และเล็บ การขาดไบโอตินอาจทำให้ผมเปราะบาง หลุดร่วงได้ และเล็บฉีกง่าย การเสริมไบโอตินจึงถูกนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม เพื่อช่วยบำรุงให้เส้นผมแข็งแรงขึ้น และลดการขาดหลุดร่วง จากข้อมูลที่พบเกี่ยวกับ takane caffeine biotin Anti Hair Loss Shampoo ปราศจากสารเคมีรุนแรง แบรนด์ Takane มักจะเน้นผลิตภัณฑ์ที่ปราศจากสารเคมีที่อาจก่อให้เกิดการระคายเคือง เช่นซัลเฟตและพาราเบน ซึ่งเป็นข้อดีสำหรับผู้ที่มีหนังศีรษะแพ้ง่าย หรือต้องการหลีกเลี่ยงสารเคมีที่อาจทำให้ผมแห้งเสีย มีส่วนผสมเพิ่มเติม นอกจากคาเฟอีนและไบโอตินแล้ว บางแหล่งข้อมูลยังระบุว่า ครีมนวดผม takane caffeine biotin Anti Hair Loss Conditioner ซึ่งมักใช้คู่กับแชมพู มีส่วนผสมของสารสกัดจากรากขิง Zingiber officinale Root Extract และสารสกัดจากใบโคลเวอร์แดง Trifolium pratense Clover Leaf Extract สารไบโอไชนิน A ในโคลเวอร์แดงมีคุณสมบัติเป็น ห้า alpha reductase inhibitor ที่ช่วยยับยั้งเอนไซม์ที่สร้าง ดี เอช ที เช่นกัน ซึ่งเป็นการเสริมฤทธิ์ในการช่วยลดผมร่วง ข้อดีที่คาดหวังจาก takane caffeine biotin Anti Hair Loss Shampoo ลดผมร่วงด้วยส่วนผสมของคาเฟอีนและไบโอติน รวมทั้งสารสกัดอื่น ๆ ที่มุ่งเป้าไปที่การลดการหลุดร่วงของเส้นผม กระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผม คาเฟอีนอาจช่วยกระตุ้นรากผมให้ผมงอกใหม่ได้ดีขึ้น บำรุงเส้นผมให้แข็งแรง ไบโอตินมีส่วนช่วยให้เส้นผมมีสุขภาพดีขึ้น อ่อนโยนต่อหนังศีรษะ การปราศจากซัลเฟตและพาราเบนทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่มีหนังศีรษะบอบบาง หรือแพ้ง่าย ข้อควรพิจารณา ผลลัพธ์ส่วนบุคคล ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ปัญหาผมร่วงมีหลายสาเหตุ เช่น พันธุกรรม ความเครียด การขาดสารอาหาร หรือโรคบางชนิด ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้อาจแตกต่างกันไป ไม่ใช่ยา แชมพูเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลภายนอก ไม่ใช่ยา การใช้แชมพูเหล่านี้อาจช่วยสนับสนุนการดูแลเส้นผมและหนังศีรษะได้ แต่หากปัญหาผมร่วงรุนแรง ควรปรึกษาแพทย์ผิวหนังเพื่อหาสาเหตุและแนวทาง takane caffeine biotin Anti Hair Loss Shampoo ดูเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมที่น่าสนใจสำหรับการดูแลปัญหาผมร่วง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการผลิตภัณฑ์ที่ปราศจากซัลเฟตและพาราเบน การมีส่วนผสมของคาเฟอีนและไบโอติน เป็นจุดเด่นที่สอดคล้องกับงานวิจัยเบื้องต้นเกี่ยวกับสารเหล่านี้ในการช่วยลดผมร่วงและบำรุงเส้นผม หากคุณมีปัญหาผมร่วงและกำลังมองหาแชมพูที่ช่วยดูแลผม takane caffeine biotin Anti Hair Loss Shampoo ก็เป็นตัวเลือกที่น่าลองครับ แต่สิ่งสำคัญคือการใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องตามคำแนะนำและสังเกตผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง หากไม่แน่ใจหรือปัญหาไม่ดีขึ้น ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับ